สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หมดสุผู้หมดสุคน มื้อนี้สาวนอมสิมาลาบเทาเด้อจ้า เบิ่งไปนำสาวนอมมาเด้อจ้า
ให้เกิดนะ
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หมดสุผู้หมดสุคน สาวนอมก็สิลาบเทาอีกแล้วจ้า เครื่องผสม มีมะเขือ มะแขง หอย กี้ หลายสิ่งหลายแนว สาวหล้าก็ซอยหัวสิไคอยู่ สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
<laughs> เฮ็ดนำสาวหล้าเด้อมื้อนี้ได้ ตอนนี้ก็สิเนียนปลาก่อนพี่น้อง กลางเอานะ
สด
แซ่บเนาะ ปลาน้อย ยมทรงคือสิบ่มัน ใส่ปลาแล้วพี่น้อง มนุษย์
หอมมันก็บ่ได้มีจักหอม
ไปเอาใบหอมป้อมมา อยู่หั่นแหละ มันซื้อมาค่ะ บ่ มันบ่มีหอมบั่ว หอมป้อมก็ได้ ใส่หลายโลด เบิ่งกันนำสาวนอมเด้อจ้า ใส่ชูรสนิดนึง แซ่บๆ ใส่หมากเผ็ดผงพี่น้อง ใส่บ่นี่ โอ้ย หน่อยโพด <laughs> เบิดเท่านี้ กักเอาเนาะล่ะ เบิดละ น้อยเดียวนึง ซอยอันนั้นเอา ซอยหมากเผ็ดนั่นเอา นี่ใส่หมากถั่วเลยจ้ะพี่น้อง สาวนอมใส่หอยแล้ว ลงเลย เข้าลง
เครื่อง
ไม่เว้าเลยเนาะละ
จานเราเด้
เฮ็ดแล้วเพิ่นบ่ พอดีบ่ส่ำนี้ น้ำหลายเพิ่นบ่ ซีมกันเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ แซ่บแท้ แซ่บแล้วพี่น้อง แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ลาบเทา เครื่องเยอะขนาดเลย สาวนอมใส่เครื่องหลายขนาด เดี๋ยวหาบ่เผ็ดพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายดีเพียลุงพี่น้องสบายดีป้าลุงเด้อ
เบิ่งแน่นี่ป้าลุงเอ้ย
แอบแท้
คนขี้ให้นี่ คนขี้ให้นี่ป้าลุง
สบายดีป้าลุงเอ้ย
ไข่แล้วมีแต่แอะ
เอ้ย
สาวนอมก็มีแต่จะจับกล้องพี่น้องเอ้ยบ่มีขาตั้งกล้องอันนี้อุกใจเด้ ให้สาวนกซื้อให้ก็บ่เป็นตาอยากซื้อมา อยากไปใส่เนาะ ป้าลุงเอ้ย
ป้าลุงป้าลุงนะลูกน้ำป้าลุงนะลูก
ไอ้บีมคิดฮอดเด้
ฮอดป้าลุงเด้อไม่ลูกฮะ ขนาดป้าลุงเด้อ น้องเอ้ยไปอยู่ไปเศร้าเมื่อยนะเพิ่นนี่แหละเปลี่ยนเดี๋ยวเอาสิเลยนี่ มันเป็นหวัดเป็นไอ ไข้เป็นหนาว สบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงไว้ไว้ตบตบโบราณให้เพิ่นพังหน่อยตบมือลาย
ตบมือลาย
ตบมือลายขายน้ำอ้อยทุยาเออทุยาเห็น
ทุยาเนี่ยลูกทุยาเนี่ย
ตบมือลายลูกตบมือลายพ่อเนี่ยตึงตึง
ตึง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 
ตบมือลายค่ะเราตึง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  มายิ้มแขวเอ๊ะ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 
ติ้งหน่อยลูก
ติ้งหน่อยเนี่ยติ้งหน่อยหน่อยสาวเอ้ยขมักยำขมักเพิ่นเบิ่งเลยลูกขมัก
ยำมากไง
ยำมากไหมยำขมักดูยำขมักเลยลูก โอ้เฮ็ดยากยำขมักไหม เออเฮ็ดขมักเลย บอกถึง
มาแต่เวียงแล้วก็มีแต่ให้พี่น้องเอ้ยจะเป็นเนี่ย
ฮะคืนนี้ก็ได้
ฮะคืนนี้ก็ โดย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  ให้ปลาลุงบ้างกันลูก เออยอกไหม โอ้ปลาลุงหัวแล้วโห ปลาลุงหัวแล้วโห โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
ให้กับหัวเกมเดียว เด็กลูกเองพวก โอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าลุงเอ้ยไอ้บิ่มขี้ให้เหรอฮะ ไอ้บิ่มคนหล่อได้นี่พี่น้องพี่น้องเอ้ยไอ้บิ่มคนหล่อได้ป้าลุง หล่อจังเลยหล่อจังเลยบิ่มนี่ หยิบเบิ่งกล้องผู้กล้องแม่ผู้เบิ่งช่องกล้องน้ำป้าลุงไว้ อ่ะดีจ้ะ เห็ดข้าวหมากเลยลูกยำข้าวหมากเพิ่นเบิ่งเลยยำไม่แห้งเห็ดจับเจือยำข้าวหมากดู ยำข้าวหมากป้าลุงเบิ่งด้วยเพิ่นเบิ่งค่ะ ยำข้าวหมากไว้ เห็ดดูเห็ดดู ยำข้าวมากยำข้าวมากยำไหม
ไอ้บีมกินทอดปลาลุงเด้อ บีมน้อยกินทอดปลาลุงเด้อ
กินทอดปลาลุงยำข้าวมากเพิ่นเพิ่นไว้กินทอดเพิ่นไว้ยำเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งไง
เอาตบมือลายก่อนตบมือลาย
ตบมือลายก่อนตบมือลายก่อนตบมือลายผลเห็ดแล้วเออลาย
ตบมือลายไปขายน้ำอ้อย
ขายน้ำอ้อย
เอาว้าว้าว้าทูกก่อนทูกก่อน
ทุยากก็ลูก แก้มกระแดงพี่น้องเอ้ยคือสิแตกนี่ แดงครึ่งครึ่งแก้มกระแดง
เป็นวัดพี่น้องเอ้ยบัวเท่าเด้อเทื่อ ให้เขาจะก่อนน้ำไม่ใหญ่แล้วนะ อยากไปน้ำเท่าเพิ่น
อ่ะป้าลุงไงสบายดีป้าลุงดู ยิ้มใส่เพิ่นนะยิ้มใส่เพิ่นยิ้มใส่ป้าลุงนะยิ้มใส่ป้าลุงนะยิ้มพี่ยิ้มพี่ให้เพิ่นเบิ่งดูยื้อดู
ยิ้มอยู่
ยิ้มมากยิ้มมากไหมยิ้มมากไหม
เออ
อย่ามากอย่ามากอย่ามากก่อนอย่ามากเพิ่นเบิ่ง มาหวานนะ
ลาบเทาก็เสร็จแล้วจ้า สองถ้วยจ้า
น้องหมูมา
อร่อยอร่อยจ้าพี่น้อง
เด้อพี่น้องเออ มาทำกันเอฟซีทั้งหลาย ทั้งใกล้ทั้งไก่ มากินน้ำไม่เละ กินไม่เละรับกินเป็นตาแซ่บซื้อมาลาบด้วยพี่น้องเด้อ ขาลาบบ่แซ่บให้แม่เละลาบให้กินก็ได้
เออ <laughs> ฟังไว้เลยว่าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สบายดีแล้วเนาะ ป้าลุงเอ้ยมากินลาบเทาให้แม่แหล่เด้อ
สาวนอมจับกล้องให้แม่เล่
เอาท่าตอนเพลนพี่น้องเอ้ย ขมขมขมเลย
ทูดไปอีกเนี่ย เออ
น้องเออข้าวแซ่บแท้ แซ่บแซ่บ ข้าวตอนเพลน อร่อย กินข้าว อันนี้พี่น้องเอ้ย
ขอยำนะ
เฮ้ยกินเฮ้ยเป็นไง เนี่ย มาเด้อ ป้าลุงกินข้าวน้ำเดียว กินข้าวน้ำกันเด้อ เอฟซีทั้งหลาย ลุงไม่ได้กินข้าวรับข้าว
ฟังไม่ได้ว่าเด้อ ไอ้บีมกับพี่น้องบ่
กินไปขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเบิ่งมอดเดี๋ยวที่โทรศัพท์ผุดผุดตีมือเขี่ยผุดเนมโถมันเขี่ยมืออีก ไม่กินไม่ได้ <coughs> นู่นเนาะ เสียโทรศัพท์แล้ว
อย่านะ
เป็นหมดพี่น้องเอ้ย ในบิมค่ะ
แซ่บบ่แม่แหละ
แซ่บพี่น้องเอ้ย มากินกันกับพี่ทั้งหลาย ปลาลุง ฮะ ความมากินนำแม่แหล่เด้อ อยู่ทั้งใดก็ได้ ปลาลุงทั้งใดก็ได้ เห็นแม่แหล่กินแต่แซ่บ เฮ็ดกินเด้อ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแชบเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวนอมเด้อ และครอบครัวสาวนอมเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดี